น่ะเนาะบ่มีคนเผาเฮือนเนาะจะเผาเฮือนเด้อซะเด้อ
อืม
<laughs> เดี๋ยวข้อยสิไปเอง <laughs> อ่าจะเผาเฮือน ครับเอ้ยกึมเนาะนะครับแม่ อืมนะครับแม่แสงนำเนาะเบิดแล้วเป๊ปซี่นะเบิดเลย
บ่ได้
อืมให้ข่อยกินน้ำมาสั่ง
กินน้อยหนึ่ง ลืม
ลืม
อืม
ลืมบ่น่ะ
อืม <laughs>
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
กวนน้อยแม่ใส่เพียงนี่ลูกใส่เพียงนี่แม่ใส่เพียงนี่เบิด
โอ้สองคนบ่
อืม
กินกับแม่โอ้อ่าบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวข่อยซื้อกินใหม่ก็ได้ <laughs> อ่าเนาะพี่น้องดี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 
ขวดมันเบิ่งแน่ขวด
ขวดขวดยังจะหูบ่
ขวดน้ำเป๊ปซี่บ่แม่นว่าน้ำโค้กบ่
โคก อืมโคก
เป๊ปซี่มันสิบานกว่านี้เนาะ
แมน กับสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี หมู่เพื่อนเบิดสุขุสุคนบ่ว่าสิเป็นทั้งฝั่งไทยหรือฝั่งลาวเนาะหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตู้คำปันสุขเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ตู้คำก็อยู่ที่เฮือน เอื้อยจีน่าเนาะหรือว่าอยู่ห้านเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยตู้คำก็สิมาถ่ายอัปเดตอ่าช่วงแรงๆเนาะก็มีญาติพี่น้องทางฝั่งผัวเฮาหรือว่าทางประเทศไทยนี่แหละ เพิ่นได้มาเยี่ยมมายามมาหลิ้นนำเนาะเพิ่นก็ได้เอาเงินเอาหยังให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้ทางน้องเต้าและแม่เนาะซื้อน้ำซื้อในซื้อนมให้กินพี่น้องเอ้ยจิตใจเพิ่น งดงามหลายเนาะอ่ะพี่น้องเป็นจังใดกะต้องเข้าไปเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อไปตอนนี้เพิ่นก็ยังอยู่หน้าร้านนี่แหละพี่น้องเอ้ยอ่ะก่อนเข้าไปกะฝากหน่อยเด้อเนาะฝากแม่พี่น้อง เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตู้คำแน่เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ตู้คำเฮ็ดคลิปใหม่ๆมีคลิปใหม่ๆให้พ่อแม่พี่น้องนะครับชมกันพี่น้องเอ้ยกับทีมงานปันสุขนี่แหละเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจทั้งแม่น้องเต้าแล้วก็น้องเต้าแล้วก็ทั้ง เอื้อยจีน่านำเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮากะ มีบุญวาสนาต่อกันถึงได้มา อยู่นี่กินข้าวร่วมพากินปลาร่วมต้อนกินคือฮักแพงกันนะพี่น้องเนาะยากคนเฮา ที่ได้มาพ้อกันคือบุญ และกรรมเท่านั้นพี่น้องความบังเอิญบ่มีเนาะอ่า ที่มาแบบนี้ดึงดูดกันมานี่คือกรรมและบุญเท่านั้นพี่น้องเอ้ยตู้คำเชื่อแบบนี้เนาะอ่ะ ก็คือสิประมาณนี้ ตู้คำสิพาไปเบิ่งคลิป ข้างนอกกันเลยเนาะพี่น้องเนาะไปไปกันเลยภาพมากับสวัสดีเด้อครับเนาะ คุณป้าเอา
ให้เราเนี่ยมันกินนมซะ
อ้าว
มันก็จะบ่กินหรอกแนวอื่น
อืมน้ำใจเนาะน้ำใจพี่น้องไอ้
แต่เพิ่นน้ำ
ครับผมเอา
มุกดาหารเอาสวัสดีเด้อครับ
ครับผมครับผมครับ
สวัสดีครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
ครับ
ชื่อให้น่ะชื่อให้
ให้หายดีหายเศร้า
เพิ่นซื้อให้เจ้าบ่นี่โอ้เพิ่นเอาเงินให้นำ
เออชื่อให้ เออเงินให้ร้อยหนึ่ง
โอ้ขอบคุณเพิ่นอยู่บ่
ขอบใจเพิ่นอยู่
โอ้น้องพี่น้องดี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 
อยู่ดีไม่แห้งได้แล้วได้
ครับ อ่ะต่อพี่น้อง
น้ำ พ่อว่าหรือเบื่อ
เอฟ ซี เนาะเพิ่นติดตามน้องเต้าอยู่เพิ่นว่าเพิ่นเบิ่งอยู่เนาะเพิ่นว่า
ครับผม
เอ
เบิ่งหลายช่องอยู่ผมเบิ่งหลายช่องอยู่
อ ครับ วันนี้
เพราะว่าห่วยมันคือคือแท้ผมยังว่าอยู่ ผมว่าจะถามอยู่ว่า
<laughs> ครับอืม
ว่าผมเบิ่งหลายช่องอยู่ เพราะว่าห่วย คือคนจบเจืออยู่คือเป็นจังซั่นเนาะ
<laughs>
ครับผม
ครับผม อืม
แสดงว่ามามาฮอดแต่หลายมื้อแล้วบ่ครับ
บ่มาฮอดบ้านนี่
มือ มือที่สองมือนี่ครับ
อ๋อเอาครับผมครับผมสิไปไสต่อละบาด
อืม กะทาหมอ ทาหมอเขาเขาเวียกเข้าการ
โอ้หลายบ้านเฮาหลายแฮง
ครับผม
ครับไปหาหมอดังๆโลดมันจังหายขาดเลย
อืม
คันสงสัยแบบใดต้องไปหาหมอดังๆเลยเพิ่นหายขาดเลยล่ะ
มาหมวดที่ดินนะ
ครับ
คันเพิ่นถามไปพูดแฮงสุดยอดครับผม
อืมน้องพี่น้องนี่
แฮงคักเลย
เพิ่นมาเล่นน้ำนี่ มาเล่นน้ำน้องเต้าพี่น้องนี่ อ่าเพิ่น
อ่าดีใจนำดีใจนำครับ
ครับ
ประเทศไทยก็คือเก่าล่ะ คือกันกับพี่น้องเฮาล่ะ
แม่นครับบ้านพี่เมืองนอกเนาะ
แม่น
<laughs> อืม
ถ้าผมไปเล่นก็คือคือกันล่ะผมครับ
เคยไปอยู่บ่เคยไปเล่าวอยู่บ่
ครับ ผมไปแต่โอ้ยหลายสิบปีแล้วครับ
อ
ผมไปืเดี๋ยวนี้ก็เกือบหกสิบแล้ว
ม
ผมไปแต่โดนแล้วครับโดนแห้งแล้ว
ครับ
ผมไป ไปตั้งแต่แต่เกมก็ท่านมีถนนครับ
อ
ผมไปืไปเรือผมไปทางเรือ
ม สะพานบ่มีแม่นบ่
บ่มีครับผมไปทางเรือเพราะว่า
ครับ
เคยไปเล่นอยู่แต่ว่าโดนแล้ว
ครับผม
ไปได้เดี๋ยวก็หลงเลยล่ะ ครับ
<laughs> ไปเด้อบัดนี้มีโอกาสไปเด้อครับ
ครับผมครับผม
อ่าน้องนี่ไปเล่นไปเฮือนน้องเต้านี่
แม่นผมไปแต่โดนๆละโดนแห้งละผมอยากไปอีกอยู่
ครับ อ
ผมยังเกินหือดพี่น้องทั้งหุ่นอยู่
ม โอ
คัก้แห้งครับ
พี่น้องฝั่งนั้นก็มีเนาะ
แหม
อืมครับผมมีโอกาสก็ไปไปไป
คักอยู่สุดยอดเลยทางหุ่นสุดยอดเลย ประเภทเรื่องกินนี่ว่าว่าเป็นสุดยอดแห้งครับ
คือกันอยู่บ่เด้อ
โอ้ยมันกลายแต่คือพุ่นล่ะครับ
กับกิน <laughs> อันเดียวกันโดดแม่นบ่
ผมบอกเลยแม่น
เออ
กลายแต่คือบ่ได้ถ้าผมว่า
ครับผม แม่นครับ
สุดยอดเลยอาหารการกินนี่ทั้งพุ่นดีกว่าทั้งพี่อีก
แม่นบ่
โอ้
โอ้บัดบัดทั้งพุ่นว่าทั้งที่ดีเด้อบัดนี้
ยดีกว่าหลาย บ่ ทั้งพี่น่ะมันเบิดแล้ว
โอ้มันเบิด
สามผมนี่
ครับผม
แม่นมันเบิดแล้ว
โอ
ทั้งพุ่นน่ะทั้งพุ่นยังหลายอยู่
้ อืม
ว่ายังเป็นป่าเป็นหยังอยู่นะ
ป่าธรรมศาสตร์หลายเนาะทั้งพุ่นเนาะ
แม่นบ้านบ้านเฮาเนี่ยมันเบิดแล้วเพราะว่าหนึ่งประชากรมันหลาย
ครับ โอ
แม่มันเบิดครับผมบอกเลยว่าเบิด
้ครับ
กบเขียดนี่แทบจะบ่ยั่งเลยผมบอกเลยว่า
อยู่อยู่ทางนี้บ่
แม่นครับผม
ครับผม
แต่ไปทางพุ่นน่ะ แต่เป็นนั่นแต่ก่อนนี่แฮงโอ้ยนำตลาดน่ะผมไปซ่อนมันซ่อนนี่ดีเลย
หลายแม่นบ่
โอ้ยคักคือพี่สังผมขึ้นฮอดขึ้นฮอดยังว่า
<laughs> ครับ
ความกิน
อืม แม่น
คือว่าความกินว่า อาหารการกินนี่โอ้ยสุดยอดเลย คักอีหลี
มีโอกาสไปเด้อครับเด้อ
ครับสิได้ไปเล่นอยู่ ตลาดสวรรค์เฮาตลาดเชโนสุดยอดเลย
เชโน่เคยเคยไปฮอดบ่
เคยไปฮอดครับผม
อืมไอ้ ตลาดได้เดินฮอดบ่ตลาดดงตลาดดง
ยังครับผมตลาดดงตืลาดอัน
อ ม
สิบสองสิบสามบ่ได้เคยไปครับ
ยังเนาะยัง
แม่น
อืมเพราะว่า
ไปฮอดแต่เซโนผมไปฮอดแต่เซโน
ตลาดนั้น ครับผม ตลาดนั้นสิเป็นตลาดแบบขายพวกของป่านะ
โอ้ยสุดยอดเลยนั่นล่ะ
หลายคักเนาะ
ผมน่ะมักคักทราบผมไหน
<laughs>
ผู้อื่นน่ะบ่จัก
ครับผม ไป
ทราบว่าน่ะมักสุดยอดเลย
อืมไปไปนี่เจ้าเอ่อเจ้าสิมักซื้อเป็ดอีหยังของปลาอยู่ฝั่งน่ะ
เอามาบ่ได้บ้านเฮาครับ
โอ้เอามาบ่ได้บ่ครับ
แม่นครับผมประเภทข้องป่านี่แทบจะเอามาบ่ได้จักแนวเลยครับผม
โอ อืม
ไปตลาดทางใต้ที่บ่อึดของ
ครับ
เขาเอามาแต่ลาว
โอ้
บ่ได้คือเก่าเอื้อย
บ่แต่ว่าบ่แม่นของหวงห้ามนะเนาะ
แม่นแม่น
คือ แม่นอยู่แต่บ่แม่นของว่า
หอยหยังมีหมดแหละ
เดี๋ยวนี้มันถูกจับครับเพราะว่าบ้านเฮาเขาออกกฎหมายใหม่
แม่น
เขาสงวนน่ะนะมันดับครับมันเบิด้
แม่นแม่น โอ มันเป็นของสงวนเนาะเป็นป่าเป็นสัตว์สงวนแล้ว
ว่าง่ายๆแม่น มันเบิด
มันเบิด
เออผมบอกว่ามันเบิด
อื มครับ
เออมันเบิดแหละของ ต่อไปมันสิมีแต่ของสงวนเบิด
ครับ
บ้านเฮาจะหากินยาก แต่ว่าคันเอาข้ามมาได้นี่ก็ถือว่าสุดยอดอยู่แต่ว่าเอาข้ามมาบ่ได้
ครับผม ครับผม
อิหยังต่างๆนี่ก็ได้ตั้งแต่ เล็กๆน้อยๆนะครับเอามาหลายก็บ่ได้
แม่นครับ แม่นแม่น
เขาจับครับ
ถ้าเราเอามาแบบสำเร็จรูปแล้วเด้ซั่น
เออ ถามโซเฟอร์ก็ได้
<laughs>
เออบ่ต้องไปถามผู้อื่นเลย
โชเฟอร์ฮู้ ฮู้ดีบ่ <laughs> ป้าโหโชเฟอร์เพิ่นพู้นเนาะพี่น้อง
โอ้ถามถามโซเฟอร์ก็ได้ แม่นครับผม
อ่าเพิ่นย่างมา
ถามโซเฟอร์ก็ได้สุดยอดเลย
อืม
ว่ารู้จักกันเบิดจุดจมมันขับรถขับเรือนำนี่ครับ
แม่นแม่น
อ่า
เพิ่นแฮ่งรู้จักดีเนาะเพิ่นไปมาดู
เพราะว่าผมไอ้ ส่งของออนไลน์นำบริษัทเพิ่น
โอ้ครับผม
แม่นผมก็เลยรู้จักกับเพิ่น
อ
ส่งของออนืไลน์
ม
ส่งพวก อุปกรณ์กล้องพวก โซลาร์เซลล์พวกนี้ล่ะครับ
ครับ
แม่น
ส่งไปฝั่งนั้นบ่
แม่นครับผม
โอ้ครับผม
ไปสวรรค์แหน่ไปอันนั้นเวียงจันทน์แหน่นะครับร้านผมน่ะอยู่วังพุ่น
ครับ อยู่อยู่เวียงจันทน์
บ่อยู่มุมทางนั้นครับเพิ่นเพิ่นเพิ่น
อ๋อติดติดมุมชายแดนทางเวียงจันทน์เนาะ
มาเพิ่น้ส่งไปหลายหม่องอยู่
โอ ครับผม ครับ
มันเป็นเครือข่ายกันครับ
โอ้
ซุมติดโซลาร์เซลล์น่ะ
แต่ว่าพวกนี้ได้แม่นบ่ส่งได้
แม่นครับผมส่งได้ไปติดต่อเลยครับ
โอ้เขาก็เสียภาษีเอาเนาะ โอ้ครับผม
เป็น ร้านขายส่งเลยบอกจ้อยเลยครับ
อืม ครับครับ
แม่นจะติดกล้องติดหยังก็ไปไปหาโลดครับผม
ครับผม ได้เลย โอ้ ได้ได้ครับ
เออโซลาร์เซลล์พวกนี้มีปัดสุแนวอยู่หั่น
ครบสุดแนวเนาะ
แม่นครับผม
อ่า เนาะพี่น้องเอ้ย
ไปโลด สุดยอดอีหลี ผมยอมรับเลยว่า
ได้ได้ครับ
โอ้ยอยากไปเล่นอยู่แต่ว่ามันก็คาเวียกคือว่าแหละเนาะ
แม่นยากเวียกยากงานเนาะ
เออมันเวียกหลายครับ วันหยุดก็บ่มี
ต้องมีโอกาสดีๆเนาะ
เออ แม่น
ครับผมครับ
ก็รู้จักเกียรตินะ
อืม ผมบ่
แม่น
รู้จักเพิ่นเอื้อยเอื้อยเอื้อยฮัก
คนดัง
แมน
คนดังเมืองมุกค่ะไม่มีใครมา
สุดยอดเลย
คนดัน คนดังวะ
รู้จัก นะ
<laughs> ไผกะฮู้เนาะคนดังเนาะครับ
เพราะอีกสักครู่ก็จะยิ่งดังเพราะ
คนดังคน
อ่า
คนดัง
ว่าจะเอา
แมนแมน
อีกสักครู่ยิ่งจะดัง
คนดังเมือง
แมนถูกต้อง
เพราะว่ากำลังจะกำลังจะเอาเตาออกมา
โมกสุดยอดเลย อ้าวสวัสดีครับป้า
<laughs> สวัสดีครับ
ขับรถนครชัยแอร์
โอ้ย ของมันกระเบิง
ครับผม
อืม
อ่าขอบคุณหลายๆครับ
อีกสักครู่ยิ่งดัง
ครับผมขอบคุณครับ
ผมขอบคุณแล้วครับ
สวัสดี
ครับผม
ขอบคุณครับ
ค่ะป้าสวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ
นี่บอก อีกสักครู่ยิ่งจะดัง
แมนครับนี่
เพราะว่าจะเอาเตาออกมาแล้ว
อ๋อ ดังคนกลุ่มเลยเป็นวะ
แม่
<laughs> อ่า ดังคนกลุ่มเลยคือดังไฟได้พี่น้องเนาะ <laughs> อ่า
อ่ะสบายเยอะบ่คะ
อ่าสบายดีเราจะกึมเนาะ
สบายดีจะเข้ากล้องสบาย
อ่า คุยกับ
เมื่อยแห้งวัน
คุยกับ เอฟ ซีน้องเพิ่นเมื่อกี้
แมันบอก
อ่า เพิ่นมาเพิ่นก็เอาเงินให้แล้วก็ซื้อ
พูดหยอกพูดหยอก
แม่นะเพิ่นก็ซื้อน้ำซื้อหยังให้แม่เพิ่นกินเนาะ
ดังแล้วเป็นดาราได้เลยนี่พี่น้องเอ้ย
อืม คนดังได้นี่
ดังเลย
อืม เพิ่นรู้จักเจ้าได้หั่น
คน
อยากเป็นคนดังอีกไหม
คนจักบ่บ่สัวคนไทยจักบ่บ่ไทย
แม่น
จักแล้ว
จักเบิดเลยจักได้เบิดเลย เห็นว่าเพิ่นถามเจ้าเมื่อกี้
คนนี้ คนนี้มาเยี่ยมยามน้องเต้าเนาะก็มาได้เนาะแต่บางเทื่อเขาสิพาน้องเต้าไปอ่านครพนมเนาะบอกคำไปพอมีหยังหม่องหม่องซักทิศลายหม่องและบอนที่พี่จีน่าคนว่าไปไหวแล้วเพิ่นจะหายทันใจนะนี่เดี๋ยวสิปรึกษากับเพิ่นสิพาเพิ่นไปนะ
โดย โดย โดย
อ่า พอทางผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นก็เออแล้วแต่น้องอยากอยู่อยากผ่อนคลายอยากรีแลกซ์ก็ตามใจเนาะ
อืม โดย
ให้เพิ่นสบายใจให้ได้สิเพิ่นสิดีเศร้า
แม่เขาอยากเมื่อยแหละ
ฮะ
แม่อยากเมื่อย
เขาอยากเมื่อ
อืม
<laughs>
เด็กมันบ่ได้หาหมอซับ
จักหน้อยจักหน้อย
เขาไปถามมาเลยที่โรงหมอค่ะ
อืม
มื้อใด
วันคานหมอมาหมอมาวันคานค่ะเขาเปลี่ยนแปลงก็ขึ้นไปถามมาแล้วพี่น้องกินทางโรงพยาบาลเพิ่นบอกวันคานหมอเขาเนาะหมอจิตเวช
แม่น โดย
แต่ว่าคะแนนว่าหมอบ่มาอาลีล็อกกับผู้แหละสิพาไปบ่ยากดอกนครพนมผู้แหละบ่คำ
อืม
แล้วได้ได้ได้หาแน่นอนหมอน่ะ
โดยโดย ไปนครพนมเนาะ
แม่น
จังไหนก็ได้หาแน่นอนเพอเฮามาแล้ว
แม่นแล้วก็เศร้าเลยบ่คำแต่ว่าต้องกินยานำกินนะเพิ่มเติม
แม่น แม่นแม่น
โอ้เอามาสองเตาบ่แม่จะเอาเตาใหญ่ออกมา
มากะ เราก็บ่ได้มี กิริยาว่าสิเป็นแบบคือ
เอามาสองเตาเลยบ่
แม่นดีกว่าอยู่เฮือนอีกแม่นแม่นแม่น
นั่นเนาะ แม่น ยิ้มแย้มแจ่มใสไปทำบุญมื้อนี้ก็เป็นจังไดไปทำบุญมื้อนี้
กระทะ
ได้ทั้งบุญได้ทั้งเมื่อยแม่นบ่
เดี๋ยวให้
ฮ้อนอยู่บ่
ฮะ
ฮ้อนบ่ไป
สวรรค์มาละ
บ่
บ่ฮ้อน
พอดี
พอดีเนาะ
แยกไว้ในบัวสวรรค์มาให้
<laughs> ฮ้อนใช้จะว่าจากนอนเมื่อกี้ขึ้นไปนอนได้บ่ หึ
บ่เฮาผู้เดียวมันบ่ม่วน
บ่นอนก็ได้มันสิคืนสิบ่รับ
<laughs> นอนผู้เดียวบ่ม่วนอ่าเมื่อกี้คุณเพิ่นอยากนอนมันสิขึ้นไปนอนเนาะพี่น้องเนาะ อ่า ว่ากันไปพี่น้องเอ้ยเนาะ
บดเอาวันคานก็ได้หาหมอแล้วก็เมื่อ
อดเอาอดเอาวันอังคารวันอังคาร
มันว่าเพิ่นอดบ่อื่นบ่ฮื้อเนาะ
อืม
แม่น
เพิ่นอดเพิ่นว่าเจ็บแข้ว
เอาเลยเจ็บแขวก็กินยาใช้เลยเนาะมื้อบ้านกับมันสิเศร้า
อืม เพิ่นเจ็บแข้ว เนาะพี่น้องเนาะแม่เพิ่น
อืม
แม่น้องเต้าเพิ่นเจ็บแข้วพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี หลายคนก็คอมเมนต์ว่าแม่น้อง
อาจจะไปจะไปทอนไปทอนก็ได้คนคนบ่ทอนให้หมอน่ะ
อ่าแม่น หลายคนก็คอมเมนต์ว่าแม่น้องเต้า
เจ้าปวดแต่เจ้าไปทอนได้บ่พาไปทอนแล้วแต่ว่าหมอเขาบ่ทอนที่ว่าเจ็บแขว
อ่าเป็นจังไดคือบ่ยิ้มบ่แย้ม เพิ่นเจ็บแข้วเนาะพี่น้องว่าเพิ่นปวดฟัน
เขาต้องรอให้มันเศร้าก่อน
เพิ่นปวดฟันพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นปวดฟันเพิ่นเพิ่นเลย
ไปซื้อยาบ่ข้าจะกับบ่คำจะไปซื้อยาเด้อ
อ่าอารมณ์บ่ดีน้อยหน่อย ได้ได้เนาะ
ยาแก้ปวดทางทายาบ่บ่เอาแก้ปวดถามหมอว่าเจ็บเจ็บแขวเอาเอายังใส่เตา
ยาปวดฟันแก้ปวดฟันเนาะบรรเทาจักหน่อย
โดยเฉพาะ
อ่าโดยเฉพาะ
มันก็สิดีไว้แม่
แม่นอ่ายาพารามันก็
อาสิบ่ลงแม่นแม่น
หลายอย่าง กรณีแบบปวดหัวปวดร่างกายปวดกระตงกระโตเนาะพี่น้องเนาะมันสิบ่แม่นอัน <laughs> มันสิบ่แม่นอัน <laughs> เอาเนาะพี่น้อง มันสิบ่แม่นอ่า ยาแก้ปวดฟันโดยเฉพาะเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยเนาะพี่น้องอืม ไปไหนน้องเต้า ดีใจบ่ที่มี อ่าพี่น้องทางฝั่งไทยเฮารู้จักและก็ฮักแพง ที่เอาเงินเอาหยังมาให้เป็นกำลังใจซื้อน้ำซื้อน้ำให้กิน ดีใจบ่ ดีใจเนาะอืม
สุดยอด
เมื่อกี้เพิ่น นั่งเบิ่งเนาะ น้องน้องเต้าตกใจอยู่บ่เมื่อกี้ เพิ่นว่าคุ้นๆแท้เพิ่นว่าเนาะอ่าเพิ่นจื้อได้พี่น้องทาง เอฟ ซี อ่าน้องเต้าทาง
รักษายากแน่จังว่า
มุกดาหารก็หลายหลายเนาะพี่น้องเนาะหลายคนที่รู้จัก
แม่นครับ
กะเข้ามา อ่า ให้กำลังใจเนาะเข้ามาให้กำลังใจแล้วก็อ่า มาคุยมานั่งร่มนำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้อ่าเนาะมื้อนี้ก็เพิ่นก็เอาเตาออกมานี่พี่น้องนี่เอาเตาออกมา นั่งนี่เด้อพี่น้องบรรยากาศอืมนี่บรรยากาศ นี่เป็นจังไดพี่น้อง บรรยากาศรอบแรงเนาะ น้องเต้าจะไปใช้น่ะ ฮะ
ก่อนก่อนนะ
น้ำก้อนอะไร
ก่อนเพิ่น
เสียวน้ำก้อน
เอาให้เนี่ย
อ
น้ำกวดื
ม
น้ำกวด
ขอน้ำก้อนบ่ <laughs> เออมามามา มาเสียวอ่าอ่า
เอาแก้วมาใส่เอาให้เนี่ย
อ่า
เอาให้เนี่ย
เอาเนาะ
เอาให้เนี่ย
เออให้อยู่
บ่ยากดอก
<laughs> ได้ได้เนาะ
เอาให้ซื่อๆบ่ต้องเอาเงิน
อืม <laughs>
เสานี่ว่า
แตกแตก ครับ
ซ่องเสาเกิมนี่แม่นเราลดความเว้าลงจักหน่อยเราสิมีคนติดตามหลาย
ครับบ่ไหวบ่ไหวเนาะ
บ่เราเว้ารุนแรง กระแทกแดกดันเอาถามผมเบิ่ง
<laughs>
ผมเป็นคนเบิ่งเนาะ เอาอีหลีใด ผมบอกไว้เลย คนสิติดตามเราหลาย
แม่น
ใช่
ครับครับ
เรา เราขาดไปหลายคนอยู่ แต่เราเว้าอ่อนลงจักหน่อย ตอนสัมภาษณ์ผมบอกเลยว่า ถ้าเว้าอ่อนลงจักหน่อย โอ้ย
จังสีเลยเนาะ
สุดยอดเลยผมบอกว่าจังซี่เลย
อ่าแซ่บบ่แซ่บบ่
แต่ว่าเราเว้าแห้ง
พี่จีน่าเห็นรู้ไหม
เราเป็นคนเว้าแห้ง
โทรศัพท์หนูนะ
น้องเต้าแซ่บบ่
เราเราเสียแล้ว
อ่าเนาะพี่น้อง
เขาขอเป็นแม่ค้าบอกว่า
มื้อนี้มื้อนี้เจ้าสิเข้าดาวกับข่อยบ่มื้อนี้ ฮะ ใครสิเข้าดาวกับข่อยบ่มื้อนี้
เราใช้
เอาเข้าดาวแล้วมื้อนี้เข้าดาวได้มื้อนี้
เห็นโทรศัพท์หนูไหม
อ่าเนาะพี่น้องเนาะ คือสิบ่ได้เข้าดาวหรอกพี่น้องมื้อนี้ <laughs> อ่าสิได้เฝ้ากันนี่แหละเนาะ อืม แซ่บบ่น้องก่อน
กินหมูกระทะนะ
ฮะ
กินหมูกระทะนะ
กินกินกิน หมูกระทะก็กินแล้วเนาะ
อ่า
กินข้าวดาวไปน้ำเนาะอ่าเพิ่นจุดพลุ
บ่บ่เอาดอก
เพิ่นจุดพลุเพิ่นจุดพลุ
เอา ไว้เนี่ยน้ำไปขวดนึงพอแล้ว เนี่ย
นะเนาะพี่น้อง บรรยากาศมื้อนี้เนาะอยู่ที่บขสมุกดาหารกะ อ่ากำลังดีพี่น้องเอ้ยกำลังดี อ่ากะ คนอยู่มุกดาหารเนาะพี่น้องเฮานี่ก็ดีพี่น้องดี ฮอดค่ำยามแลงเพิ่นก็มา ทักทายมาสบายดีเนาะอ่าทั้ง ตู้คำแล้วก็ทั้งน้องเต้าสาวกึมเนาะ เพิ่นก็ดีดีพี่น้องป้านำใจ พี่น้อง นี่แหละพี่น้องเนาะ ที่ว่าความสัมพันธ์มั่นแก่น ไผบ่มาสัมผัสด้วยตัวเองบ่ฮู้เด้อพี่น้องเด้ออ่าบางคน อ่ากะคือเว้าหั้นแหละเนาะพี่น้องเนาะ บ่คำตู้คำบ่หลาย อ่าแต่ว่าตู้คำสัมผัสด้วยตัวเองตู้คำ กะเรียนรู้ มีความรู้จากประเทศไทยหลายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าตู้คำมาใหญ่อยู่พี่ตู้คำเกิดอยู่ลาวแต่ว่าตู้คำมาใหญ่มีการศึกษาอยู่ไทยเนาะพี่น้อง อ่าตู้คำ ว่าดีครับดีดีครับดีนิสัยดีจิตใจดีเมตตางดงามเนาะบ่ต่าง ทั้งพี่น้องเฮาก็คือกันพี่น้องเอ้ย อืมเนาะ แทงเต้า แซ่บบ่ นี่พี่น้องเนาะตอนแรงๆก็ซุ่มแซวพอนุ่งหัวมวนกันอ่า โอ้เนาะ อ่าสบายดีเด้อคุณแม่ บอกคุยกับแม่กันเป็นจังไดมื้อนี้ไปไหว้พระ ม่วนบ่
ม่วนเพราะนั่นแหละหลานมันก็บ่ค่อยดีเนาะ
ได้ทั้งม่วนได้ทั้งฮ้อนเนาะ
ทั้งเมื่อยทั้งหยัง
มันเมื่อยเนาะมัน มันขึ้นสูงแม่นบ่ เราต้องย่างขึ้นภูอีกเนาะ
เราเมื่อยกันเราพักก่อนตู้คำจะบ่ต้องสัมภาษณ์เราแม่แล้วเราเมื่อย
แม่น แม่นแม่นอ่าเพิ่นเมื่อยพี่น้องเอ้ย
ตู้ซิดบอกไว้สัมภาษณ์แม่แล้วเราเมื่อยเราบ่สบายกันเราพัก
เราเมื่อยเจ็บแข้วนำเนาะคือว่าเพิ่นปวดฟันนำพี่น้องเอ้ยอ่าเพิ่นปวดฟันเนาะทางแม่ น้องเต้าเพิ่นปวดฟันพี่น้องเอ้ยผู้ ทางน้องเต้าเพิ่นก็นั่งเบิ่งเนาะ นั่งเบิ่งเพิ่นว่าบ่เคยเห็นเพิ่นคุยกันได้ว่าจังใดเนาะ อ่าทางเฮาก็เตรียมเตาพี่น้องเอ้ย เตรียมเตา อ่าสิย่างกิน มื้อแลงเนาะน้องเต้าเพิ่นอยากกินหมูกระทะ หรือว่าปิ้งย่างกันก็เป็นมื้อปีใหม่ มื้อสุดท้ายเนาะคืนสุดท้ายสู่อ่าปีใหม่ อ่าปีเก่าก็ ทิ้งไว้ข้างหลังสิ่งเก่าๆสิ่งที่บ่ดีก็ ทิ่ม ให้มันอยู่กับปีเก่านี่แหละเนาะอ่าเฮาก็ต้อนรับสิ่งใหม่ๆอ่าที่เข้ามาพี่น้องเอ้ยน้องเต้าก็สิได้ให้เป็นคนใหม่เด้อเนาะบัดนี้เด้อพี่น้องเอ้ย เมื่อกี้ก็สาวกึมก็ได้ไปหาแพทย์หาหมอแล้วเนาะได้ไปนัดไปคุยแล้วเพิ่นก็ว่าวันอังคารอ่าเพราะว่าวันอาทิตย์เพิ่นก็หยุดเป็นมื้อปีใหม่อ่าแล้วก็วันจันทร์ก็คือสิชดเชยเนาะพี่น้องเนาะอ่าเพราะว่าทางประเทศไทยเฮานี่วันหยุดสิหลายวันหยุดราชการหลายนะพี่น้องเอ้ยมีวันชดเชยอีกเนาะ <laughs> อ่าดีดีพี่น้องอ่าหยุดราชการหลายเพิ่นก็เลื่อนให้เป็นวันอังคารก็สิได้เข้ามาวันอังคารหมอสิได้เข้าการเข้าเวียกเข้างานวันอังคารพี่น้องเอ้ยเฮาก็ต้องถ่าเนาะรอนี่อยู่เฮือนอ่าเอื้อยตีหน้าเพิ่นเนาะนี่อ่าผู้ผมแดงนี่เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นก็เป็นจิตใจเมตเมตตาคือกันเนาะมักอ่าทำบุญเพิ่นผู้นี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยอ่ามักอยู่ในศีลในธรรมเนาะนี่ผู้นี้คนนี้เด้อพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นก็คือเตรียมเพิ่นสิจัดการให้เนาะอ่าทางน้องมะนาวหรือว่าน้องเต้านั่นเองเนาะพี่น้องเนาะดีได้ดีหลายพี่น้องอ่ามีความสุขน้องมะนาวก็อ่ามีรอยยิ้มและตื่นเต้นนั่นแหละพี่น้องเนาะเพราะว่าอ่าอยู่บ้านก็อยู่แต่ในเฮือนในชานเนาะพี่น้องอยู่แต่ในเฮือนในชานพังถูกพังโซ่ไปอีกเนาะพี่น้องเนาะอ่าแล้วก็มีหลายคน เอฟ ซี เนาะที่คอมเมนต์มาอ่าว่าแม่กับน้องคือบ่ค่อยคุยกันตู้คำมาสัมผัสแล้วเนาะเพิ่นอาจอยู่เฮือนเพิ่นอาจสิเป็นจังไดตู้คำก็บ่ฮู้เพราะว่าตู้คำไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่เฮือนก็แค่สัมผัสเพิ่นเล็กน้อยเนาะแต่ว่าเฮามาได้สัมผัสมาด้วยกันแบบนี้ก็ฮู้เนาะมามื้อแรกทางอ่าแม่เพิ่นก็เมารถปวดเมื่อยร่างกายเนาะสาวกึมก็เลยให้อ่าหมอนวดหรือว่าแผนโบราณนวดอยู่ทางฝั่งไทยพี่เด็ดเนาะพี่น้องก็ให้แม่เพิ่นไปนวดอยู่ข้างๆนี่แหละพี่น้องเนาะเพิ่นก็เป็นห่วงแม่เพิ่นถามหาแม่เพิ่นตลอดเนาะกับน้องผู้ที่อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่าแม่เฮาบ่เคยมาแม่ข่อยบ่เคยมาย่านแม่ข่อยหลงทางเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็บอกประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เป็นห่วงเนาะลึกๆในๆก็ฮักแพงหั้นแหละพี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าบ่ฮักบ่แพงพี่น้องเพียงแต่ว่าอยากอายเนาะบางเทื่ออยากอายบอกฮักกันบอกแพงกันนี่อยากอายนะพี่น้องเนาะอ่าบางเทื่อบอกฮักพ่อแม่บางคนบางคนนะพี่น้องเอ้ยบางคนนี่ก็บ่อายเป็นเรื่องธรรมดาเนาะอ่าพ่อแม่คือพระ <laughs> อ่าในเฮือนในชานเนาะพี่น้องเอ้ยอ่ะมื้อนี้ก็
สุดยอดเลยให้รางวัลแล้วเนี่ย
อ่า
ถือว่าสุดยอดได้น่ะ
เพิ่นก็มานั่งคุยกันเนาะพี่น้อง
สุดยอดภรรยาที่ดีที่สุดเลย
อ่า ลูกช่วงแรงๆเพราะว่าเป็นมื้อปีใหม่สิเข้าปีใหม่ นี่แหละเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้
ยังบ่จบอยู่บ่คลิปตัวนี้
อ่าเข้าปีใหม่นำกันมื้อนี้แม่นบ่เอ้ยกึมยังเนาะเฮาสิเข้าปีใหม่เข้าดาวนำกันเลยมื้อนี้อืมมื้อนี้ได้
ฮะ เออเออเขาดาวเขาดาวเขาดาวอยู่
แม่นเพราะว่าเขาเห็น แม่นเพราะว่าเขาเห็นเพิ่นเอาเตาออกมาแล้วก็มื้อนี้นี่เข้าดาวนี่
เขาเขาดาวอยู่เนาะเนาะ
<laughs> แม่นรู้จักอยู่บ่เข้าดาวนะเข้านำกันเนาะมื้อนี้เนาะแจ้งเนาะเที่ยงคืนเพิ่นจุดพลุนี่เพิ่นจุดพลุไอ้กึมเจ้าจะไปอ่าสวดมนต์ข้ามปีนำข่อยบ่บ่แดงนี่
สวดอยู่นี่แหละบ่ครับ
เพราะข่อยสิไปได้
อยู่ไส
ข่อยไปกับเอื้อยจีน่าบ่แดงนี่
อยู่ไสน่ะ
อยู่วัดที่เฮาไปนะข่อยจะไปเปิดโฆษณาอยู่หั่นเลย กับคลิปนี้
เพราะนั้นแต่จะไปก็ได้ขอสิก็ต้องเต้า
แม่นบ่
อืม
คุยกันแล้วกับพี่จีน่าเพิ่นเนาะเพิ่นว่าสิพาไปสวดมนต์ข้ามปี อืมสิชวนเอื้อยกึมไปนำเด้อนี่
เออแล้วแต่ว่ากันอืม
สิไปบ่ น้องเต้าได้ไปบ่
ฮะ
เจ้าสินอนถ่าอยู่เฮือนบ่หรือสิไปนำ
ให้สิอยู่เพื่อนเพิ่นน่ะ
น่ะเนาะบ่มีคนเผาเฮือนเนาะจะเผาเฮือนเด้อซะเด้อ
อืม
<laughs> เดี๋ยวข้อยสิไปเอง <laughs> อ่าจะเผาเฮือน ครับเอ้ยกึมเนาะนะครับแม่อืมนะครับแม่แสงนำเนาะเบิดเลยเป๊ปซี่นะเบิดเลย
บ่ได้
อืมให้ข่อยกินนำจัง
กินน้อยหนึ่ง ลืม
ลืม
อืม
ลืมบ่น่ะ
อืม <laughs>
<laughs> บ่เป็นหยังเนาะ
กวนน้อยแม่ใส่เพียงนี้ลูกใส่เพียงนี้แม่ใส่เพียงนี้เบิด
โอ้สองคนบ่
อืม
กินกับแม่โอ้อ่าบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวข่อยซื้อกินใหม่ก็ได้ <laughs> เอาเนาะพี่น้องดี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 
หวดมันเบิ่งแน่หวด
ขวดขวดยังจะหูบ่
หวดน้ำเป๊ปซี่บ่แม่นว่าน้ำโค้กบ่
โคกอืมโคก
เป๊ปซี่มันสิบานกว่านี้เนาะ
แม่นเป๊ปซี่หวานกว่านี้บ่เจ้ากินอะไรอืมเป๊ปซี่หวานกว่านี้เพื่อนเนาะพี่น้องเนาะเอาก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิได้เตรียมการกันเด้อเนาะเอาสบายดีน้องมะนาวอ่าสบายดีอยู่ครับอยู่อยู่เพิ่นอยู่ทางเทิงพุ่น เพิ่นขึ้นบางอย่างนี่เพิ่นขึ้นบางอย่างนี่ครับเพิ่นขึ้นทางเทิง
มันเป็นแฟนอ่ะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะก็คือสิประมาณนี้พี่น้องเอ้ยอ่าตู่คำบ่อยากเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าญาติพี่น้องมานั่งเล่นน้ำหลายหลายนี่กำลังเริ่มมาเนาะอ่ามาเล่นน้ำพี่น้องฟังใส่เพิ่นว่า <laughs> อ่าดีใจหลายดีใจหลายเนาะพี่น้องเนาะอ่าจังใดก็ตู้คำก็ขอขอบคุญขอบคุณเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปตู้คำแต่ต้นจนจบเนาะอ่าแล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของตู้คำไปขอบคุญขอบคุณหลายหลายเนาะแต่ตู้คำก็ยังลงโฆษณาบ่ได้อยู่เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าตู้คำเขารหัสบ่ได้เอาตู้คำก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปเด้อพี่น้องบัดนี้เนาะอ่าตู้คำก็ฝากให้เป็นกำลังใจในเด้อกำลังใจทางน้องเต้าแล้วก็ทางอ่าอืมเห็นไหมพี่น้องเป็นมาลากันเลยได้อหั่นเนาะอ่าแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทั้งทีมงานเฮานำเนาะพี่น้องเนาะอ่ะก็คือสิประมาณนี้ตู้คำก็คือสิได้ขอตัวกล่าวเข้ามาสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย